สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน ACMEDevice นะครับ เราจะมาแนะนำตัว Compact Analog Sensor Controller นะฮะ ตัวนี้รับเป็นตัวรับสัญญาณ Analog จากเซนเซอร์อีกทีนะฮะ พวก Flow Sensor พวก Laser Sensor หรือว่า Fiber Optic Sensor ที่มีAnalog Output นะครับ แล้วก็มันจะเอาค่า Analog เนี่ย สามารถคำนวณค่าในนี้ได้ แต่ว่าลึกๆนั้นต้องไปอ่าน manual แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยรับสัญญาณ Analog นะฮะ แล้วก็เอาค่า Analog เนี่ย มาบอกว่าสมมติว่า 5 โวลต์ให้ output เป็น go 4 โวลต์เป็น low 6 โวลต์เป็น high อะไรประมาณนี้ ก็จะสามารถเอา output ตรงเนี้ยไปเข้า PLC ได้ สมมติว่า PLC เราไม่ได้รับพวก analog input เราต้องการแค่สัญญาณหน้า contact หรือว่าเราไม่ใช้ PLC เราแค่เอา output เนี่ยไปโชว์เป็นไฟ indicator ว่าตอนเนี้ยได้ค่าหรือไม่ได้ค่าตามที่ต้องการนะฮะ จะเป็นรุ่นตัวนี้นะของ Keyence RV-10 นะฮะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยงก็จะเป็น 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ แล้วก็รับอนาล็อกนะฮะ ตรงนี้เป็น 78 นะฮะ แล้วก็ Input ก็จะเป็น Common เป็น ground นะฮะ ก็คือมี Timing นี่ไว้ พอเราติ๊กที่ขา 10 เนี่ย ก็จะรับ Show Input นะ มี Reset มี Zero นะฮะ แล้วก็ Output ก็จะมี 3 Output ก็คือจะเป็น High Low Go นะฮะ จริงๆเป็นพวกงาน QC หรือว่างานเช็คสถานะของชิ้นงานก็ได้นะฮะ หรือว่าของ flow ของระยะต่างๆนะฮะ ลองปิดเอา ก่อน จริงๆมันเปิดได้นะตัวนี้ เดี๋ยวเปิดแล้วก็ดึงออกนะฮะ แล้วก็จะมีข้างใน ตัวนี้ มันจะรับแรงดัน จะเป็น range 5 โวลต์ range 10 โวลต์ range 20 มิลลิแอมป์ นะจะเป็นรับบวกลบนะฮะ บวกลบ 5 โวลต์ได้ บวกลบ 10 โวลต์ได้ แล้วก็บวกลบ 4 ถึง 20โทษ บวกลบ 20 มิลลิแอมป์ นะ ก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์ หรือว่าตั้งแต่ 0 ถึงลบ 20 มิลลิแอมป์ นี่ก็เหมือนกันตั้งแต่ 0 ถึงบวก 10 โวลต์ แล้วก็ 0 ถึงลบ 10 โวลต์ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็น 5 ก็คือ 0 ถึง 5 โวลต์ แล้วก็ 0 ถึงลบ 5 โวลต์นะฮะ ตรงนี้ setting ด้านใน นี่ผม setting ไปที่ 10 นะ คือขากลาง ตรงกลาง 10 ครับเปิด คู่บนตรงนี้ผมมาจาก supply นะฮะ ก็คือเป็น อนาล็อกนะฮะ ที่มาจากเซนเซอร์ต่างๆนะ แล้วก็ คู่นี้ขานี้จะเป็น common แล้วก็ติ๊กกลับไปที่ ตัว timing นะฮะ ผมจ่ายแรงดันมาตอนนี้ 2.8 โวลต์ นะ 2.8 โวลต์ ถ้าอยากให้ตรงเนี่ยเราสามารถ calibrate ได้เพื่อสมมุติว่าเซนเซอร์เราเนี่ยเป็น 1-5 โวลต์ นะฮะ 1-5 โวลต์เราก็สามารถให้มันโชว์ได้ว่าถ้าเป็น 1 โวลต์ให้โชว์เป็น 0 ถ้าเป็น 5 โวลต์ให้โชว์เป็น 10 ตรงนี้เรามันจะมีโหมดให้ setting อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไป setting ตรงนั้นก่อนก็ได้ฮะ จะอยู่ในหัวข้อ เดี๋ยวนะ หัวข้อ Scale นะฮะ Scale โหมด D กดเซตตรงนี้นะฮะค้าง แล้วก็เลื่อนไปที่ D จริงๆมันมีหลายโหมดแต่ว่าเอาง่ายๆที่ผม test ให้ดู D แล้วกด test มันจะมี2แบบให้เลือกก็คือแบบใช้แรงดันที่เข้ามาเนี่ย เป็นตัวกำหนดเลยกับว่าเราคีย์เลยคีย์เอาเลย นะฮะ ถ้าเป็นโหมด0เนี่ย ใช้การคีย์เลยมันจะมี1กับ0แต่ถ้าโหมด1เนี่ยก็คือต้องรับ Input มาแล้วก็เพื่อเซตค่า แต่ทีนี้ผมใช้โหมด0ดีกว่าง่ายดีนะฮะ0นะ Enter ทีนี้เมื่อก่อนอ่ะ แรงดัน1โวลต์ให้มันโชว์0นี่ผมเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นว่าเป็น0โวลต์0โวลต์ก็คือนี่ก็คือAnalogInput 0โวลต์ โชว์หน้าจอเป็น0นะฮะแล้วก็ AnalogInput 5โวลต์ Analog Input 5โวลต์แล้วก็ให้โชว์5โวลต์ตอนแรกมันโชว์9อยู่ กดเสร็จ นะครับ ทีนี้ลองติ๊กดูนะ ตัวนี้ที่ผมจ่ายแรงดันจาก supply เนี่ยมัน 2.80 จริงๆต้อง zero มันก่อนนะฮะ ปิดแรงดัน reference input นะฮะ แล้วก็ set zero ตรงนี้นะให้เป็น0แล้วก็ลองติ๊กดู ต้องติ๊กแล้วเป็น0เนี่ยติ๊กเสร็จก็ต้องเป็น0ประมาณนี้นะ ลบ 0.001 ก็ถือว่าเป็น0นะทีนี้ผมจ่าย input เข้ามาที่ตอนนี้จ่ายมา 2.8 แล้ว 2.8 ติ๊ก นะตรงแล้ว ผมจ่ายมา 2.80 ติ๊กได้ 2.799 ก็ถือว่า 2.8 ผมเพิ่มแรงดัน input ที่ analog ไปเป็น 5 โวลต์นะฮะ ติ๊กนะฮะ ก็จะโชว์ 5 แล้ว นะฮะ ก็ประมาณนี้ตรงนี้ในเรื่องของการ set scale นะฮะแล้วทีนี้สมมติว่าเราจะ เลือกแล้วว่าสมมติว่าเราแรงดันมาที่ 2 โวลต์ให้เป็น go ต่ำกว่า 2 โวลต์ให้เป็น low สูงกว่า 2 โวลต์ให้เป็น high อะไรประมาณนี้นะก็ไปกด จริงๆกดตัวนี้เราเลื่อนได้ แต่ตอนนี้หน้าจอล็อกอยู่นะฮะ ล็อกอยู่เข้าไปปลดล็อกได้นะฮะ กดเซต ค้างนะฮะ แล้วก็ ไปที่โหมด เลื่อนไปเรื่อยนะ โหมด H กด H1 เนี่ยคือล็อกอยู่ เราเป็น H0 เซต นะฮะ ทีนี้ ตรงนี้โชว์ตรงนี้นะกระพริบอยู่เป็น High นะฮะ กด นะ High สมมุติว่าถ้าเป็น High เนี่ย มากกว่า 2.5 นะ 2.5 ขึ้นไปเนี่ยให้เป็น High แล้วก็ Low เนี่ย Low นี่เป็น 2.5 เป็น High 1.5 ก็ได้ 1.5 เป็น Low ฮะเสร็จ โอเค ตอนนี้ผมจ่ายแรงดันมา 5 โวลต์ เดี๋ยวต้อง zero มันก่อนนะ มันงง zero ก่อน zero แล้วนะ ผมจ่ายแรงดันมาตอนนี้ 5 โวลต์นะฮะ โชว์ 5 ก็เป็น High นะ ทีนี้ผมลดแรงดันมา ลดที่ supply นะ เหลือ 2.3 นะฮะ ลองติ๊กดูนะ 2.3 2.3 ก็จะเป็น go แล้ว เพราะมันอยู่ใน range นะ ผมลองขึ้นไปที่ 2.4 ก็ยัง go อยู่ 2.6 นะฮะ 2.6 จะเป็น High แล้ว เป็น High แล้ว ลดแรงดันมาเมื่อกี้บอกว่า 1.5 ใช่ไหมฮะ ผมตอนนี้จ่ายมา 1.4 นะครับ 1.4 ก็เป็น low แล้ว เพิ่มขึ้นไปที่ 1.5 นะฮะ 1.5 แล้ว 1.5 ก็คือยังเป็น low อยู่ ไปที่ 1.6 1.6 ก็จะเป็น go แล้ว ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ อีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมลองดูนะ 6 โวลต์ จริงๆมันต้องได้ถึง 10 ตอนนี้ผมจ่ายแรงดันมา 10.00 นะฮะ ได้ 10.0 ก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆนะฮะ ตัว Compact Analog Sensor ของ Keyence นะฮะ ไว้สำหรับพวกเซนเซอร์ต่างๆที่มี Output Analog นะฮะ ไม่ต้องไปเข้าตัว PLC ก็คือโชว์ Indicator โชว์เป็นไฟ โชว์เป็น High Logo ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ